สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระในยุคปลายนะครับบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมลนะองค์นี้ เป็นพระที่ผ่านการใช้มา คลาสสิกมากนะองค์นี้เพื่อนสมาชิก ผ่านการใช้มา พอสมควร แล้วก็บล็อกของหลวงวิจิตรนี่ก็ดูง่ายนะ ไม่ใช่เป็นพิมพ์เจดีย์นะเพื่อนสมาชิก พิมพ์เจดีย์ก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าองค์ของหลวงวิจิตรเนี่ย ทุกบล็อกพิมพ์ ฐานท่านเนี่ยจะคล้ายกับ เจดีย์วัดระฆังนะ ก็เป็นหนึ่งในช่างหลวงนะหลวงวิจิตรนฤมล สามช่างหลวงนี้พุทธศิลป์จะไม่เหมือนกันนะ พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นแล้วนะ บล็อกพิมพ์ของหลวงวิจิตร ของหลวงสิทธิ์หลวงวิจารณ์เนี่ยพิมพ์เป็นยังไงเอามาเทียบเคียงให้ดูเลยนะ แต่คราวนี้ ไม่ได้นำมาเทียบเคียงให้ดูแต่ถ้าก็เพื่อนสมาชิกท่านใดยังงงงวยยังไม่เข้าใจว่าพ่อใหญ่มหาพูดถึงเรื่องอะไรก็ ลองเข้าไป search ดูได้ใน นี่แหละครับช่อง YouTube นี่แหละช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละ สมาชิกก็จะได้เห็น ที่พ่อใหญ่มหาได้ เทียบเคียงได้พิสูจน์ได้ทำได้เสนอ ทุกอย่างที่เพื่อนสมาชิกอยากจะรู้เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เป็นพันๆคลิปหลายพันคลิปแล้วนะ เพื่อนสมาชิกอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพระสมเด็จ พิมพ์เข้าไปในช่องมหาส่องพระบ้านก็จะขึ้นมาให้ดูเลยนะ แต่ว่างดดราม่านะ เพราะว่าพ่อใหญ่มหาก็สายอนุรักษ์ 1,000,000%นะ พ่อใหญ่มหาไม่ได้ปล่อยเช่าไม่ได้ขายพระนะเพื่อนสมาชิกนะ สมาชิกหลายท่านนะคอมเมนต์มาถามเปิดราคา ขอเบอร์ขอที่อยู่พ่อใหญ่มหาก็ต้องขอบคุณขออภัยที่ไม่ได้ติดต่อกลับนะเพราะว่า พ่อใหญ่มหาว่าไปแล้วคือ ชอบโดยส่วนตัวนะสะสมอย่างเดียวนะ ไม่ได้ ปล่อยเช่านะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกอยากจะรู้ อยากจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้ใช่เลยนะ ช่องมหาส่องพระบ้านนะครับ เราจะเห็นซุ้มระฆังของ บล็อกช่างหลวงวิจิตรเนี่ยจะเหมือนเส้นลวดท่านว่าอย่างนั้นนะ บางท่านก็เรียกว่าพิมพ์เส้นลวดก็มีนะ พิมพ์เส้นลวดก็มีเหมือน เส้นขนมจีนก็มีอีกนะบางท่านก็บอกว่าเหมือนเส้นขนมจีนไปนู่นเลยนะ แบบนั้นแหละ ก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่ว่าเรา เราชอบนะเราชอบเราศึกษา เราอยากสะสมแบบไหนก็เอาตามนั้นนะเพื่อนสมาชิก เอาตามที่เราอยากจะศึกษาเพียงแค่ว่าเรามีข้อมูล เรามีองค์ความรู้นะพอที่จะไปส่องได้นี่ เรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันนะนี่คือด้านหน้า ด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้าง ปีแยกแตกร้าวลานเนี่ย จะมี รอยหนอนด้นนะชัดเจนองค์นี้เพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดูด้านหลังนี่โอ้โห ดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะเพื่อนสมาชิกนี่พระสมเด็จองค์นี้ดูเนื้อในฉ่ำมากนะ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังต้องฉ่ำอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกไม่ว่าจะเป็น บล็อกของหลวงศิษย์บล็อกของหลวงวิจิตรบล็อกของหลวงวิจารณ์เนี่ย เนื้อต้องฉ่ำ ต้องฉ่ำประมาณนี้นะ เราก็ดู เห็นไหมครับดูซุ้มระฆังก็เห็นแล้วเหมือนกับเส้นลวดนะทีนี้มันดูขอบ ขอบเขาก็จะมนๆเห็นไหมมนๆทื่อๆอย่างนี้นะ คือขอบพระระฆังนี่เขาก็จะไม่เป็นคมสันนะ ไม่คมสันแต่ว่าเขาก็จะมนๆทื่อๆอย่างนี้แหละให้เราได้เห็นนะ เห็นไหมครับเนี่ย ด้านข้างนะ ด้านข้างปีแยกนี่หายากนะเนี่ย ปีแยกเป็นธรรมชาตินะ ปีแยกออกเป็นธรรมชาติเลยนี่ ถ้าของเลียนแบบเขา มันต้องทำชัดมากกว่านี้นะ อันนี้คือแบบธรรมชาตินะเลียนแบบธรรมชาติ ปริบ้างแตกบ้างร้าวรานบ้างคลุกเคล้าสะสมกันไปนี่คือด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้าง เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้เพื่อนสมาชิกได้ดู กล้องขยายนะ ขยาย กล้อง 10x นี่นะครับขยาย10 เท่าของกล้อง 10x นะ ก็พอดูได้นะเพื่อนสมาชิกนะพอดูได้ ถือว่าไม่ชัดมากนะแต่ก็ ดูได้ตามแบบฉบับแบบบ้านๆเรานะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไปด้วยกันนะครับ พระสมเด็จนี่ก็อยู่ที่เราศึกษานะเพื่อนสมาชิกเรามีข้อมูล ท่านใดมีข้อมูลท่านใดมีองค์ความรู้ ก็จะได้เปรียบนะ เอาเป็นว่าเราได้เปรียบคนที่เขา ไม่มีองค์ความรู้เหมือนเรานะ แค่นี้ก็โอเคแล้วเพื่อนสมาชิกนะ เราสามารถเอาตัวรอดได้เหมือนเรา เข้าสู่สงครามนะ เรามีสรรพาวุธครบมือนี่ก็ ชนะศัตรูไปครึ่งหมื่นแล้วนะ เนี่ย ดูเนื้อเห็นไหมครับเนี่ยเส้นลวด บางท่านก็บอกว่าเส้นขนมจีนเลยนะเนี่ย เนี่ยดูความฉ่ำดูเกศเนี่ย เกศสะบัดเลยนะ มีพระสอเรือนลางนี่พระอุระ เนี่ย บล็อกพิมพ์นี้หลายท่านก็มองหานะเพื่อนสมาชิกมวลสารหลายท่านก็บอกว่าเป็นเนื้อกล้วยนะ เนื้อกล้วยหอม เนื้อกล้วยสุกนะ หลายท่านก็บอกว่าเนื้อกล้วยหอมเนื้อกล้วยสุก ถ้าเราสังเกตเพื่อนสมาชิกเวลาเรากินกล้วยใช่ไหมกล้วยเวลาเขากล้วย เวลาสุกงอมเนี่ย กล้วยก็จะมีใยใช่ไหม ใย หรือมะม่วงอะมะม่วงสุกนะ มะม่วงเขาจะมีใยดำๆ ในเนื้อกล้วยเนื้อมะม่วงนะใยดำๆอย่างนี้นะ บางท่านก็บอกว่าเป็นเหมือนเนื้อสับปะรดเน่าไปเลยมะม่วงเน่านะ แอดมินหลายท่านก็พยายามอธิบายสื่อให้เห็นว่า เนื้อสมเด็จวัดระฆังเนี่ยหลากหลาย ธรรมชาตินะ เพื่อนสมาชิกดูสิครับ เนื้อนี่นวลฉ่ำเลยนะ นวลฉ่ำเลย เห็นไหมครับเนี่ยดูพระอุระในเรือนราง เนื่องจากว่าอาจจะเป็น แม่แบบ ท้ายๆนะ บล็อกก็เลยสึกหลอไปเยอะนะ เมื่อบล็อกสึกไปเยอะในเนื้อองค์พระก็จะตื้นนะไม่ลึกเนี่ย เพื่อนสมาชิกดูสิครับ นี่ก้อนผงพุทธคุณนะ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณแล้วก็เนี่ยพระพัก เนี่ยดูเนื้อมวลสารเขาสิเพื่อนสมาชิกคลาสสิกไหมครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยคลาสสิกเลยนะ นี่ดูใกล้ๆนะ เนี่ยงามมากนะ สวย เนื้อนี่ฉ่ำมากเลยนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ซองนี่ไม่อยากวางเลยนะ ดูเม็ด ดูแต่ละเม็ดสิครับนี่ ดูแต่ละเม็ดเนี่ยเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆซองนี่ไม่อยากวางนวล ใสเลยนะ อันนี้ใช่เลยนะเพื่อนสมาชิกเนื้อพระสมเด็จเนี่ย ดูสิครับ มีเม็ด เรียกว่าเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะ คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเห็น เม็ดดำๆนี่ไหมครับนี่ฝอยดำๆเนี่ย ไม่ได้เป็นลักน้ำเกลี้ยงนะแต่ว่าเป็น เรียกว่ามวลสารจากด้านในของ องค์พระ ทำปฏิกิริยา กับ น้ำมันตังอิ้ว ปูนเปลือกหอย เนี่ย จึงให้เนื้อผุดออกมา เป็นตะไคร่น้ำ แล้วดูเขาเป็นธรรมชาตินะเขาปริแยกก็แตกออกนะเป็นสายออกเป็นธรรมชาติเลยนะ เนี่ยพระพักตร์ท่านนะ คือเขาไม่ได้วางเป็นแผ่น ทื่อนะนี่เขาขยับ เลนขยับออกเป็นเส้น เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะดูความงาม เนี่ยดูความงามดูความเป็นธรรมชาติ สวยงามนี่เห็นไหมครับน้ำมันตั้งอิ้วเนี่ยเป็นก้อนเลยนะ เนี่ยเป็นก้อนเป็นเม็ดเลย ส่องทีไรนี่ไม่อยากวางเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ไม่อยากวางเลยนะงามนี่คลาสสิกมากนะ แต่ละจุดเห็นไหมครับ แต่ละจุดแต่ละเม็ด หาดูยากนะ เนี่ยดูเนื้อฉ่ำไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ยโอ้โหแบบส่องเนี่ยด้วยกล้อง 10x เราเนี่ยเห็นไหมครับเนื้อนี่ฉ่ำมากเลยนะ เนื้อนี่ฉ่ำ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเนื้อสิครับ เนื้อพระสมเด็จนี่สวยงามนะ บอกเลยนะถ้าเราได้ส่องจริงนี่ลืม กินข้าวกินน้ำเลยนะ เนี่ยความงาม เนี่ยลักษณะ เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ๋วนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับนี่ คราบน้ำมันตังอิ๋ว เรามาดูด้านหลังนะ โอ้โหดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยเพื่อนสมาชิกดูความฉ่ำเห็นไหมครับนี่ฉ่ำ เนี่ยดูความฉ่ำของเขานะโอ้โหแบบ คลาสสิกมากดูเนื้อสิครับ นี่คือด้านหลังนะ เห็นไหมครับ ด้านหลัง เราค่อยๆดูขยายดูนะครับ ดู ก้อนผงพุทธคุณ แร่เหล็กไหลไฟดำ คราบน้ำมันตังอิ้ว เห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกดู แล้วนี่ คลาสสิกมากนะ เนี่ยมวลสารลอยเลยนะ เนี่ยดูความฉ่ำ เนี่ยดูความฉ่ำของผิว เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะครับ เนี่ยความงาม เหมือนท่านอุ้มน้ำตลอดเวลานะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย งาม คลาสสิก เดี๋ยวเราดูด้านข้างนะเนี่ยด้านข้าง ด้านข้างก็ไม่แตกต่างกันนะเพื่อนสมาชิกนี่คือด้านข้างนะครับ โอ้แบบงามมากนะ นี่คือด้านข้าง เราดูทุกข้างดูทุกมุมนะครับ นี่เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับความฉ่ำ นวลเห็นไหมครับฉ่ำนวลดู เม็ดพระธาตุเม็ดนี้นะฝังอยู่ด้านในเนื้อพระเลยนะ เนี่ยดูเม็ดนี้นะ เนี่ยเม็ดพระธาตุนะ งามมากนะ เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีร่ำรวยมั่งมีสีสุข ดูองค์นี้แล้วฉ่ำตานวลตา นวลใจนะ หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจงสำเร็จนะครับต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจงมา อยากได้เงินก็ได้อยากได้ทองก็ได้อยากประสบผลสำเร็จก็ขอให้ดั่งใจทุกประการนะครับสวัสดีครับ